พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อะไรนะครับ
Cathy Doll หน่อย
อ๋อพูดออกนี่เลยนะ
ครับ
ก็เป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับของ Cathy Doll เนาะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับว่าที่เราได้เป็นตัวแทนของเอ่อ Cathy Doll Bright Up เนี่ยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็อย่าลืมผมดีใจกับความสำเร็จของ Cathy Doll ทั้งสิบปีด้วยครับ
อย่างผลิตภัณฑ์ของเรานี่มันคือยังไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า เออ ผลิตภัณฑ์เราเป็นตัวไหนครับเออ
ผลิตภัณฑ์ของผมก็คือจะเป็น Cathy Doll Bright Up Day Cream และ Sleeping Mask นะครับ ก็คือเป็นครีมกลางวันแล้วก็ครีมสูตรมาร์กกลางคืนเนาะครับ ก็คือครีมกลางวันจะทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ดูดีมีออร่า แถมยังปกป้องเราจากแสงแดดเพราะมี เอส พี เอฟ สิบห้า ด้วยนะครับ ส่วน Sleeping Mask ก็จะเป็นสูตรมาร์กกลางคืนหลังล้างหน้าเรามาร์กนี้ไว้ไม่ต้องล้างออกนะครับ ก็จะสามารถกู้ผิวหน้าโทรมอย่างเร่งด่วนได้ เติมความชุ่มชื้น ถ้าผิวหน้าแห้งกร้านก็กลับมาดูมีออร่าได้ครับ
จริงๆเราดูแลผิวหน้าเราเยอะขนาดไหน
คือด้วยด้วยความที่ผมอาจจะเป็นผู้ชายเนาะอาจจะไม่ได้แบบดูแลผิวหน้าที่เยอะขนาดนั้น แต่ผมรู้สึกว่า Cathy Doll สูตร Bright Up เป็นสูตรที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วย
อ่า
ก็คือถ้าเรารีบเราก็สามารถใช้สองตัวเนี้ยครบจบทั้งกลางวันและกลางคืนเลยครับ แล้วก็สามารถดูแลผิว
ก็คือไม่ต้องทาอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ครับ หรือว่ามีแบบซองที่เวลาเราไปเที่ยว
เอออ๋อพกพา
เราพกแบบซองไปเราก็ยังดูแลผิวหน้าให้กระจ่างใสได้ด้วยตั้งแต่ทั้งกลางวันและกลางคืนอะไรอย่างนี้ครับ
เรียกว่าผู้ชายกับเครื่องสำอางมันก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้นใช่ไหม
อ๋อไม่ได้ยากครับ ใช่ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ก็ยังไงฝากผลิตภัณฑ์ Cathy Doll Bright Up Day Cream เอส พี เอฟ สิบห้า เอ็กซ์ ห้าสิบ Pure White นะครับ แล้วก็ Cathy Doll Bright Up Sleeping Mask ด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรกลางวันกลางคืน ยังไงก็ไปทดลองใช้ดูได้นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ
อ่าน้องดิวล่าสุดเป็นโควิดมาใช่ไหมคะหายแล้ว
อ๋อ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับเออ
มันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นโควิดมาก็ ผมว่ารู้สึกว่าเราได้รีร่างกายในตัวเองระดับหนึ่งเนาะ
เออ
คือเหมือนแบบว่าเราแบบได้พักผ่อนเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าอาจจะได้พักเป็นเวลานานก็คือแบบได้นอนเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่รู้สึกว่ายังมีอาการที่อาจจะเป็นลองโควิดอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่การทำงานและการใช้ชีวิตผมขนาดนั้น เพราะว่ามันอยู่ในปัจจัยที่ผมยังสามารถหลีกเลี่ยงมันได้อยู่ เช่นอาการคันคอเล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ
ระบบหายใจมีไหม
อ่าใช่มีมีมีเช่นแบบเวลาร้องเพลงมากๆอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องแบ่งวรรคหายใจดีๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่การทำงาน หรือว่าการร้องเพลงอะไรต่างๆของผมขนาดนั้นครับ
ย้อนไปตอนโควิดเราอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ลองโควิดหรือว่าหลัง
ตอนตอนที่เป็นโควิด
ต้องเป็นโควิดรู้สึกว่าก็เป็นอาการที่รู้สึกอาจจะเจ็บคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อา
แต่ก็ไม่ได้หนักนะ
ใช่ก็ไม่ได้หนักครับ ก็ประมาณช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าเราป่วยแล้วเราต้องการพักผ่อนอ่าประมาณนี้ แต่ว่ารักษาตามอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณ
อย่างสำหรับตัวเดวิคือส่งผลให้ Long โควิดอะแบบเกี่ยวกับเรื่องเสียงโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ก็รู้สึกว่ามัน มันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงก็จริง แต่ว่าถามว่าดง โดยตรงและ
บอกว่าพี่เขา
หรือว่ามี damage กับเรื่องเสียงอะไรขนาดนั้นไหม ยังก็ไม่ครับ เพราะว่า
เรียกว่าอาจจะแค่ระบบหายใจ
ใช่ คือเราหลีกเลี่ยงได้
เออ
เช่นแบบเราอาจจะเว้นวรรคหายใจดีๆ หรือว่าเราอาจจะต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นบ้างนิดหน่อย เพื่อให้การใช้ชีวิตของเรายังดำเนินไปได้ปกติและการทำงานด้วยครับ
หมอแนะนำยังไงบ้างไหมครับ
แนะนำ
คุณหมอแนะนำยังไงบ้างให้แบบให้รับมือกับการเป็น
แนะนำเรื่องเรื่องการดูแลเรื่องอาการลองโควิด
Long โควิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือทานน้ำเยอะๆ แล้วก็อาจจะเป็นแบบฉีดพ่นคออะยังต้องทำอยู่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าอาจจะต้องบรรเทายาบางตัวลงประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังดูแลแบบว่าเป็นพิเศษหน่อย ก็คือการกินอาหารให้ครบหนึ่งแล้ว การพักผ่อนแล้วก็อาการกินน้ำให้ครบด้วยประมาณนี้ครับ
แต่เวลาวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยกระทบไหม
เหนื่อยอะไรอย่างงี้ไหมเหนื่อยง่าย
ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ไม่
อ๋อยังไหวอยู่
คือมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยกำลังเริ่มที่จะรู้สึกว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
ตัวดิวแอบกลัวไหมครับเพราะหลายๆคนบอกว่าเป็นแล้วก็ยังจะติดอีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ติด
อ๋อ มี มี มีความรู้สึกอาจจะกังวลบ้าง
เขาทำงานแบบ
แต่แต่ว่าเรา เราก็ต้องทบทวนว่า คือเราสามารถดูแลตัวเองอะไรได้บ้างเนาะ เช่นแบบว่าเรากินน้ำให้เยอะ ออกกำลังกาย หรือว่าดูแลตัวเองถึงดูแลผิวด้วยนะครับ <laughs> เป็นไง ก็ต้อง
ของไปแล้วหนึ่ง
ใช่ครับ <chuckles>
เออได้ได้
ได้ได้
ก็
ได้ได้
ได้
ดูแลให้เต็มที่ของเราเนาะ แล้วก็ยังไงใส่แมสบ่อยๆ แค่นั้นเองครับ ล้างมือแอลกอฮอล์
อ่ะแอดดิวค่ะมีอ่ะซีรีส์ก่อนนะ
เออ
กระแสตอบรับซีรีส์ค่อนข้างดี
พี่เรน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  เอฟ โฟร์ นิดนึง
อ๋อเอา เอาพูดถึงพี่เรนหรือว่าเป็นในซีรีส์ก่อนดีครับ
ในซีรีส์
กระแสรับตอบรับของซีรีส์ก็เป็นที่พอใจของของพวกผมมากๆเลย เพราะว่าเนื่องจากเราความคิดเล็กๆของผมอะแล้วก็พวกพี่คือวางไว้ว่าเราอยาก represent เนื้อเรื่องของ เอฟ โฟร์ แล้วก็ตัวละครของ เอฟ โฟร์ ทั้งที่สี่คนออกมาได้ชัดเจนที่สุด แล้วคือความสำเร็จแรกที่ผมรู้สึกได้ว่าดีใจก็คือแฟนๆเขาดู เอฟ โฟร์ แล้วเขาสามารถแยกออกได้ว่า character ของผู้ชายทั้งสี่คนเนี่ยรวมถึงตัวกอย่าแล้วก็ตัวอื่นด้วยมี character ที่แตกต่างกันยังไง แสดงว่าเราสามารถแบบทำเป้าหมายของเราอย่างแรกให้สำเร็จก็คือ represent ความเป็น character และเอกลักษณ์ของ เอฟ โฟร์ ออกมาได้ครบทั้งสี่คน รวมถึงอยู่ในเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนแล้วว่าซับซ้อนแล้วก็เดาทางไม่ได้ ก็รู้สึกดีที่แฟนๆเขาดูแล้วติดตามกับมัน มีความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็ลุ้นไปตามกับมัน และผูกพันกับตัวละคร ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในฐานะนักแสดงอย่างพวกเราครับ อืม
งานเพลงด้วยงานเพลงเราก็ปังเหมือนกันงานเดี่ยวงานเดี่ยว
ครับ
งานเพลงงานเพลง
งานเพลงงานเพลง
ของของตัวผมใช่ไหมครับ ก็งานงานงานเพลง ให้พูดถึงงานเพลงเนาะ ก็งานเพลงของผมก็เพิ่งออกไปครับ In the Wind ครับ แล้วก็อ่ะมีเพลงรวมที่แบบว่าเราร้องกันสี่คนก็มีครับ แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ก็งานทางด้านเพลงอ่ะชอบเป็นพิเศษนะ
เออ
เพราะว่าเพิ่งมา
ทำไมอ่ะเออ
เหมือนเพิ่งเราเพิ่งมาตอบคำถามตัวเองได้ เมื่อไม่นานมานี้ว่าสิ่งที่ชอบนอกจากอาจจะเป็นวาดรูปของสมัยก่อนอะ ก็คงเป็นเรื่องเพลง เพราะพอ พอเรามาคิดย้อนสมัยเด็ก ๆ เรา เวลาเราวาดรูป อย่างเงี้ย เราอะฟังเพลงตลอด ถูกไหม แล้ว หรือว่าเวลาเราดูยูทูบ ประมาณเนี้ยเนาะ เราก็ดูรายการเพลงเรื่อย ๆ จนวันหนึ่งอะพอเรามาร้องเพลงอะ ตอนแรกก็ร้องไม่ได้หรอก แต่ถามว่าสนุกและรักไหม สนุก จนมารู้ตัวอีกทีเราก็พัฒนาไปเรื่อย ๆ เนาะ แล้วแบบว่าทั้งพัฒนาเรื่องการ ตั้งแต่อัดเพลง เรียน แล้วก็การ perform อะไรเงี้ย ก็รู้สึกสนุกไปกับมันนะ ตอนเนี้ยมีความสุขกับการร้องเพลงเหมือนกันครับ <chuckles>
ดิวเขามีคนเขาแซวแบบอยากรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่มีปัญหากับการใช้ชีวิตไหมอะไรอย่างเงี้ย
สูงเท่าไรเหรอครับ คือ รู้สึกว่า ใช่ ปัญหาอย่างแรกในการใช้ชีวิต เลย
เออ
คือผมเจอคำถามนี้บ่อยมาก
เออ
ไม่ก็ไม่ผิด
เขินไหมเขินไหม
แป๊บ
คือ
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะหล่อสูงแล้วหล่อแต่
นึงนะ
ครับแต่ว่าแบบ
ว่าอยากรู้สูงเท่าไหร่
คือมัน มันจะเจอคำ แบบเวลาเราไปเจอคนแปลกหน้า อะไรอย่างเงี้ย เขา เขา อย่างแรกเขาจะมองแบบ โอ้โฮ แล้วสูงเท่าไรเนี่ย คำถามต่อมาคืออะไรรู้ไหมครับ พ่อแม่สูงไหม เล่นบาสหรือเปล่า กินอะไร อะไรประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะต้องตอบคำถามซ้ำ ๆ แต่ว่าช่วงหลังอาจจะแบบคิดว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนคำตอบบ้างแล้ว ให้มันมีมุกตลกมากขึ้นเช่นแบบว่า
เราตอบว่าไงอยากว่าไง
อ๋อ พ่อแม่ผมสูงครับ หรือว่าแบบบอกว่า คือผมไม่ ไม่ได้เล่นบาสนะ แต่ว่าเหมือนแบบว่า ผมไม่ได้ห่มผ้าตรงข้างหลัง เท้ามันยืดมั้งอะไรเงี้ย
มันทำได้จริงเหรอ
อันนี้เป็นมุก เป็นมุกเฉย ๆ ครับ อาจจะเป็นมุกตลกที่แบบแซวเล่นกับเพื่อน อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้
โอเค
ครับ
พอดีว่าเขาต้องเอาตัวไปแล้ว
อ๋อ
โอเคโทษทีครับ
อ๋อ เหรอครับ โอ้โฮ ขอบคุณมากนะครับ ร้อยเก้าสิบ ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ต้องเรียกแล้วเรียกเป็นเรียกเป็น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ